เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับคาลิเปอร์รุ่นใหม่ของทาง Runstop นะครับซึ่งยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนเลยและครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคาลิเปอร์ตัวนี้มีอะไรพิเศษและมีจุดเด่นและมีความแตกต่างคาลิเปอร์รุ่นก่อนๆของทาง Runstop ยังไงบ้างตามมาชมกันเลยครับ ครับและก่อนที่จะมาพบกับคาลิปเปอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Runstop นะครับผมอยากจะเท้าความกับเพื่อนๆก่อนว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีว่าคาลิปเปอร์ของทาง Runstop ที่ผ่านมานะครับก็จะมีคาลิปเปอร์หลากหลายรุ่นหลากหลายแบบตั้งแต่ pot เดียวสอง pot สี่ pot มาถึงหก pot นะครับซึ่งเราจะหยุดที่สูงสุดที่หก
Okay.
pot เท่านั้นเองแน่นอนว่าพอหก pot เนี่ยครับอยู่ในล้อใหญ่ๆแล้วเพื่อนๆบางคนอาจจะเน้นความสวยงามซึ่งอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มล้อมันยังไม่ดุดันพอสำหรับล้อแม็กของเพื่อนๆนะครับ Runstop ก็เลยตัดสินใจที่จะออกตัวใหม่ออกแบบมาเป็นในรุ่นแปด pot มาซึ่งในรุ่นหก pot ได้อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีก็คือจริงๆแล้วมันเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปแน่นอนนะครับแต่อาจจะดูเล็กไปนะสำหรับเพื่อนๆที่มีล้อขนาดใหญ่ตั้งแต่ล้อยี่สิบนิ้วขึ้นไปสำหรับตัวคาลิปเปอร์ใหม่เนี่ยซึ่งเป็นรุ่นแปด pot เนี่ยผมว่าน่าจะตอบโจทย์ทั้งรูปลักษณ์รูปทรงแล้วก็เรื่องของแรงเบรกพอพูดกันถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆอยากจะเห็นรูปร่างหน้าตาของตัวแปด pot กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ครับวันนี้ครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นรุ่นคาลิเปอร์ตัวแปด pot รุ่นใหม่ของทาง Runstop นะครับซึ่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าขนาดเนี่ยครับเมื่อเทียบกับตัวผมเนี่ยครับค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆว่าคาลิเปอร์ตัวแปด
Okay.
pot รุ่นใหม่ทาง Runstop เนี่ยครับมีคุณสมบัติและมีจุดเด่นยังไงในตัวของมันนะครับรวมถึงรายละเอียดในตัวของคาลิเปอร์ตัวนี้ด้วยครับจุดเด่นจุดแรกคือคาลิเปอร์ตัวนี้เป็นคาลิเปอร์แปด pot monoblock นะครับ monoblock ก็คือคาลิเปอร์ซึ่งขึ้นรูปชิ้นเดียวแล้วไม่มีรอยต่อนะครับทำให้รู้สึกมีความเนียนตานะครับเพราะว่าไม่มีน็อตยึดนะครับทำให้เราเห็นถึงผิวงานของคาลิเปอร์ก็จะทำให้รู้สึกเนียนตาไม่มีน็อตมากวนสายตาครับจุดเด่นข้อที่สองของตัวนี้ก็คือเป็นคาลิเปอร์ที่ไม่มีแป๊บน้ำมันนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่านี่ครับจะเห็นว่าคาลิเปอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเนียนตาเลยทีเดียวไม่เหมือนคาลิเปอร์หลายๆรุ่นส่วนใหญ่ในตลาดซึ่งจะเป็นคาลิเปอร์ที่มีแป๊บน้ำมันอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของคาลิเปอร์ที่ออกแบบมาเพื่อซ่อนแป๊บน้ำมันไว้ให้สวยงามและดูเนียนตาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับ
Okay.
ข้อที่สามนะครับจุดเด่นของคาลิเปอร์แปด pot ตัวนี้คืออย่างที่เพื่อนๆทราบนะครับว่ารุ่นคาลิเปอร์รุ่นหก pot เนี่ยครับจะมีลูกสูบเล็กกลางและใหญ่นะครับซึ่งให้ feeling ที่มีความนุ่มนวลกับผู้ขับขี่นะครับก็คือเบรกก็จะทำงานเป็นทีละ
Okay.
step แต่สำหรับแปด pot ตัวนี้ครับทางเราได้ออกแบบลูกสูบทั้งแปดตัวนี้ครับมีขนาดที่เท่ากันนะครับข้อดีของการเรียงลูกสูบที่เท่ากันทั้งแปดตัวนะครับก็คือจะให้ความเบรกที่ฉับไวนะครับเพราะว่าเราออกแบบให้ลูกสูบทั้งแปดตัวนี้เป็นลูกสูบที่ขนาดเล็กไม่ได้เป็นลูกสูบที่มีขนาดใหญ่นะครับทำให้น้ำมันในการที่มาเลี้ยงกระบอกสูบเนี่ยครับเต็มไวขึ้นแล้วก็สามารถทำงานทั้งแปดตัวนี้ออกมาพร้อมๆกันก็ทำให้เบรกมีความกระชับแล้วก็มีความหนักหน่วงการกดเบรกก็จะรู้สึก feeling เหมือนกับว่ารถเนี่ยแทบจะหยุดในทันทีเลยทีเดียวครับ ครับและเพียง สาม ข้อนี้ครับก็เพียงพอเลยครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะตัดสินใจติดตั้งตัว แปด pot ให้กับรถของเพื่อนๆนะครับซึ่งรับประกันได้เลยว่าทั้งคุณสมบัตินะครับอย่างเพิ่มรูปลักษณ์ภายนอกแล้วเรื่องเรื่องของดีไซน์นะครับแน่นอนว่าเบรกดีแล้วแถมรูปลักษณ์รูปทรงเนี่ยไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบเบรกไม่ว่าจะเป็นรถประเภทไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจนะครับเราจะมีทีมงานมีแอดมินคอยให้คำปรึกษา
Okay.
แล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับเพื่อนๆนะครับว่าคาลิปเปอร์หรือเบรกตัวไหนที่เหมาะสมกับรถเพื่อนๆบ้างยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมคลิปต่อๆไปของทาง Runstop เราด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะมีข่าวสารดีๆอะไรเกี่ยวกับระบบเบรกมาฝากเพื่อนๆกันอีกครับสวัสดีครับ